พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อันว่าพอเพียงนี้ให้พอเพียงในสิ่งใด พอใจในสิ่งมี สมเด็จพระพ่อภูมิ เพิ่นตรัสสอนเอาไว้ วังยางไทเฮานี้ มีกินบ่อดอยาก ความทุกข์ยากล่วงพ้น เห็นฮอดดอกผ่อนคลายพี่น้องเอ๋ย
โรงเรียนบ้านวังยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ มีเขตบริการ 2 หมู่บ้าน คือบ้านวังยางเหนือหมู่ที่ 11 และบ้านวังยางใต้หมู่ที่ 4 ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังยาง บริหารจัดการโดยชุมชนมีส่วนร่วม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งแวดล้อมดี ผู้เรียนมีทักษะชีวิต มีจิตสาธารณะ สื่อสารโดยใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้อย่างสร้างสรรค์เหมาะสม อัตลักษณ์ ภาษาดี กิจกรรมเด่น เน้นมารยาท เอกลักษณ์ เกษตรอินทรีย์สู่วิถีพอเพียง โรงเรียนเปิดทำการสอน 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 55 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน จำแนกเป็นผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางเพ็ญประภา บุญบุตร วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ และหัวหน้างาน 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โรงเรียนมุ่งเน้นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กนักเรียนในระดับปฐมวัย ให้เกิดความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ให้พัฒนาการเด็กเป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด โดยส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายให้แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี เด็กมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน เคลื่อนไหวร่างกายอย่างคล่องแคล่ว ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยส่วนตน และปฏิบัติจนเป็นนิสัย ผ่านกิจกรรมการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายกลางแจ้ง การปั้นดินน้ำมัน การฉีกตัดปะกระดาษ การตรวจสุขภาพ ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมฉีก ตัดปะ และเหรียญเงิน กิจกรรมวาดภาพระบายสีด้วยสีเทียน ระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนส่งเสริมการพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ให้ร่าเริงแจ่มใส มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกและช่วยเหลือแบ่งปัน โดยใช้กิจกรรมผ่านการเล่น กิจกรรมการเคลื่อนไหวตามดนตรี และกิจกรรมกีฬา โรงเรียนส่งเสริมการพัฒนาการด้านสติปัญญา ให้เด็กสื่อสารได้ มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน โดยมีกิจกรรมหลักคือ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งผลให้ได้รับรางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และเด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สูงกว่าค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการบริหารและการจัดการ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการติดตาม การดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตร ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยออกแบบการจัดประสบการณ์ที่เตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นและการลงมือปฏิบัติ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนจัดครูให้เหมาะสมกับการศึกษาปฐมวัยอย่างเพียงพอกับชั้นเรียน และส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการบริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ของครู มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูจัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ รู้จักเด็กเป็นรายบุคคล และสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรง จัดบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดห้องเรียนให้สะอาด มีอากาศถ่ายเท มีความปลอดภัย มีพื้นที่แสดงผลงานเด่น ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย มีการกำกับติดตาม ประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย นำผลการประเมินที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพเด็กที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ ครูปฐมวัยมีความรู้ เป็นครูมืออาชีพ เข้าอบรมและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร และสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน เน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนเป็นสำคัญที่สุด มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยการจัดโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียน เรียนวิชาธรรมศึกษาจากครูพระสอนศีลธรรมทุกวันศุกร์ และการจัดค่ายคุณธรรมให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีวินัย มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว จัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอก เพื่อเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน มีระบบการแนะแนว และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูประจำชั้นมีการวัดและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ แบบบูรณาการเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ปกครองทราบอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียนชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และความต้องการของชุมชน เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการพัฒนาทุกฝ่าย ทั้งครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ประชุมร่วมวางแผน พัฒนารับทราบแนวทาง นำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนพัฒนางานวิชาการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตร และดำเนินการนิเทศชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนทุกภาคเรียน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของการเรียนทุกปีการศึกษา โรงเรียนสนับสนุนเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ โดยส่งครูเข้าร่วมอบรมทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้มีบรรยากาศที่ดี มีความสะอาด สะดวก ปลอดภัย เหมาะกับการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรม Active Learning ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการบูรณาการภาระงานและชิ้นงานของผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ครูใช้สื่อการจัดการเรียนการสอน นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โรงเรียนบ้านวังยาง มีผลการดำเนินงานที่มีความโดดเด่น เนื่องจากโรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ จากผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการทดสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านวังยางยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ดีเยี่ยม โครงการห้องเรียนสู้ฝุ่น รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัล ITA ระดับคุณภาพ A เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงระบบการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ